สวัสดีค่ะทุกคนป้าชากาแฟนะคะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ ทุกคนช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ใส่เสียงไม่ค่อยได้คุยกันเนาะ วันนี้ช่วงนี้ปากช่องนะคะ เขาใหญ่อากาศหนาวลมหนาวเย็นๆนี่ยังอยู่ที่ร้านนะคะ ทุกคนยังไม่ได้กลับบ้านเลย รอเขามารับก็ยังไม่กลับ ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศช่วงเย็นๆให้ดูเนาะพอดีตัดคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยววันหลังเราจะถ่ายช่วงบรรยากาศช่วงเย็นๆของเขาใหญ่ให้ดูนะคะ ทุกคนเสียงรถเสียงราเสียงดังหน่อยนะคะ ช่วงนี้มีคอนเสิร์ตบ่อยนะคะ แล้วของเราเป็นทางผ่านที่เขาจะขึ้นไปดูคอนเสิร์ตที่เขามีงานจัดงานพวกออกบูธโชว์รถอะไรพวกนี้เยอะแยะนะคะ ทุกคนเสียงรถดังมากรถเยอะมากนะคะ ตอนนี้อากาศเย็นนั่งรอเขามารับอยู่หน้าร้าน ก็เลยว่า ตัดคลิปเสร็จแล้วก็มาคุยสักหน่อยนะคะไหนๆก็รอนานแล้ว อันนี้เมนูที่เห็นนี่คือส้มมะนาวนะคะ ทุกคนเมนูช่วงนี้ส้มถูกเนาะผลไม้ถูกป้าก็เลยเอาส้มมาเพิ่มในร้านนะคะ ก็ขายดีอยู่ลูกค้าชอบนะคะ ใส่ส้มมะนาวเราก็ ราคาก็ไม่ได้แพงนะคะ ถ้าเป็นส้มคั้นปกติ ส้มมะนาวคั้นปกติป้าจะขาย30 บาทนะคะ แก้ว20 ออนนะคะ ใช้แก้ว20 ออนหรือ22 ออนนะคะ ก็ประมาณกันไม่ได้หนีกันมากนะคะ ทุกคน แต่ถ้าใส่ถุงอย่างเงี้ยคือเนี่ยลูกค้าเขาสั่งพิเศษใส่ถุงป้าก็จะคิด40 บาท ลูกค้าเราส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำเนาะเราก็คำนวณเอานะคะใครจะขายแพงกว่านี้ก็ได้เนาะแต่ของป้านี่ป้าลูกค้าประจำป้าก็คำนวณถัวเฉลี่ยกันเอา ช่วงนี้ก็โอเคพอได้อยู่นะคะเงียบบ้างดีบ้าง อะไรบ้างก็ว่ากันไปค่ะทุกคนเราจะต้องขายเนาะตอนเนี้ย อันนี้ก็เป็น M100 ปีโป้ปั่นนะคะM100 ปีโป้ปั่นถ้าใครยังทำไม่เป็นยังไม่เคยดูนะคะคลิปนี้ ได้ดูชัดเจนครบหมดนะคะเหมือนให้สูตรไปในตัวเลยเสร็จสับเรียบร้อยแต่ว่าเรื่องของรสชาติความหวานความมันความหวานความเข้มข้นหรืออะไรเนี่ยเราไปปรับเอานะคะไอ้น้ำเชื่อมนี่ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เนาะแต่ถ้าไม่ใส่มันจะจืดไปเลยนะทุกคนของป้าบางทีป้าก็ใส่โซดาเข้าไปนะคะช่วย แต่บางคนเขาก็ไม่ใส่ นะคะแต่ที่เยอะๆเลยคือปีโป้นะคะความอร่อยมันอยู่ที่ปีโป้แล้วก็ความเข้มข้นของ M100 อันนี้ดูได้เลยนะคะเอาไปทำใช้ได้เลยนะคะทุกคนถ้ารู้สึกว่าปั่นแล้วมันข้นไปก็เติมโซดาเข้าไปนะคะอย่าไปเติมน้ำไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจืดถ้าโซดามันจะไปเพิ่มความซ่าให้กับ M100 เนาะ อันนี้พอดีแก้วนะคะแก้วที่ใช้นี่คือแก้ว22 ออนนะคะทุกคนอันนี้ถือว่าเป็นสูตรได้เลย M100 ปีโป้ปั่นป้ายเห็นยอดวิวดีมากนะคะพอดีว่าเมื่อวานลูกค้าประจำเขาสั่งเราก็เลยทำลงให้ซะ เผื่อใครที่อยากจะดูนะคะ M100 1 ขวดปีโป้ก็5 ชิ้นนะคะใครจะใส่3หรือ4ก็ได้เนาะของป้านี่5 ชิ้นป้าก็ว่าเยอะนะป้าจะลดเหลือ4 ชิ้นละ เพราะว่าปีโป้ก็ราคาขึ้นนะคะทุกคน4 ชิ้นนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะทุกคนเนาะเราก็ปรับลดเพิ่มเอาตามความเหมาะสมนะคะเราซื้อของแพงบางคนอาจจะซื้อของแพงกว่าป้าอย่างเงี้ย กาแฟ ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของร้าน จะหน้าหนาวหน้าร้อนหน้าอะไรใด ๆ ก็ช่าง ยิ่งหน้าหนาวกาแฟขายดีมากนะคะ ทุกคน กาแฟเย็นด้วยนะคะ กาแฟเย็นด้วยนะ กาแฟร้อนไม่ค่อยได้ ขายดีมากเลยกาแฟเนี่ยจะเป็นช่วงเช้ามืดหรือว่าเช้าเช้าเช้า6 โมง6 โมงครึ่ง7 โมง กาแฟเย็นขายดีมากนะคะ หน้าหนาวนี่กาแฟขายดีทุกปีขายดีอย่างนี้ตลอด หน้าร้อนบางคนไม่ค่อยกินด้วยซ้ำกาแฟนะคะเขาจะกินพวกชาไทยชาเขียวหรือไม่ก็เมนูปั่น เป็นโกโก้มันตินออกหวานไปเลยเนาะ อันนี้กาแฟนะคะเนสกาแฟ3แก้วนี้คือเนสกาแฟเพิ่มหวานนะคะ ทุกคนไม่ต้องเอาอย่างนะ ถ้าใส่ขนาดนี้คนไม่กินหวานกินกาแฟเขาจะเลี่ยนไปเลยเนาะเพิ่มหวานแต่ถ้าเป็นสูตรประจำสูตรตกปกติเลยป้าก็จะมีให้อยู่ใน playlist สูตรก็ไปหาดูเอานะคะ ทุกคน ชาเขียวชาไทยหรือชาอะไรก็ช่างนะคะ อะไรที่สนใจหรือใครสนใจ ว่าอะไรที่เราหาซื้อไม่ได้แล้วเราอยากที่จะให้ป้าแนะนำหรือว่าอะไรที่ใช้ดีเห็นป้าใช้แล้วหาซื้อตามท้องตลาดบ้านเราไม่ได้ ก็ทักมาได้นะคะแล้วป้าจะหามาให้เราก็ไปสั่งเอาใน Shopee Lazada ป้าจะแปะลิงก์ให้เนาะ ถ้าเป็นบางตัวนะเพราะว่าใน Shopee บางทีมันถูกกว่าท้องตลาดนะคะ ทุกคน เรามีโค้ดส่วนลดนู่นนี่นั่น ไม่จำเป็นต้องซื้อตามลิงก์ที่เราให้ไปก็ได้ เราไปซื้อร้านอื่นก็ได้ใน Shopee นะคะ ไปเลือกหาซื้อเอาที่เราคิดว่ามันถูกกว่าที่ป้าให้ไปเนาะให้ข้อมูลไปเราก็ไปหาเลือกเอา มันจะมีโค้ดส่วนลดนู่นนี่นั่น บางร้านเขาก็ให้ราคาที่มันถูกกว่า นะท้องตลาด บางคนอยู่ห่างไกลนะคะ พื้นที่ห่างไกลไกลตัวเมืองไกลอะไรอย่างเงี้ย มันก็หาซื้อยากเนาะป้าเข้าใจขนาดป้าอยู่ในตลาดบางร้านไม่มีบางทีหาไม่ได้เลย ตอนนี้นมหมีสีเหลืองขาดตลาดอีกแล้วเนาะแมคโครก็ไม่มี เซเว่นก็ไม่มีนมหมีสีเหลืองขาดตลาดอีกแล้ว เราจะต้องใช้สีฟ้าหรือว่าก็สีอื่นๆนะคะ ทุกคนถ้าใช้สีอื่นๆเนี่ยความมันมันไม่ได้เนาะถ้าใครใช้นมหมีสีอื่นๆ ก็เพิ่มนมข้นจืดเข้าไปนะคะ ให้มันได้มันได้รสชาติมันๆเพิ่มขึ้นเนาะอันนี้เราก็มาแนะนำพอดีวันนี้ว่างมีเวลานะคะ ก็เลยมาแนะนำมา บอกต่อกัน นะคะ อากาศกำลังดีนะคะปากช่องอากาศหนาวดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะ ทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปดีๆเด้อยังไม่โดนแตกเด้อ แตกเลย หันทางนี้ออก